คำปฏิญาณโรงเรียนสุจริต คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนของโรงเรียนบ้านบาโด ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ผลประโยชน์ส่วนรวมกับผลประโยชน์ส่วนตน คืออะไรนะ รู้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ย เห็นไหมดูอะไร
เสร็จฉันแน่
เสร็จฉันแน่
กล้วยนี้หมดแล้ว
ทุกคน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 
ไม่อะไรขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้
Ajak ajak ajak.
ระวังคนด้วยเพื่อน มาตัดเลยมาตัดมาตัด อันนี้นี่นี่มาตัดตรงนี้ก่อน เฮ้ยเอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งเดี๋ยวคนอื่นมา
แรงจังเลย
ไม่bisaไม่bisaไม่bisa พวกนายกำลังทำอะไรนั่นมันกล้วยของโรงเรียนนี่นา
ใช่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 
อ๋อเมนูวันศุกร์นี้มีกล้วยเชื่อมนี่
อ๋อใช่ใช่แม่ครัวให้พวกเราไปบอกครูว่าจะซื้อกล้วยโรงเรียน
งั้นเราไปบอกครูกันเถอะ ครูครับ
ครูครับ
ว่าไงอลมังมาหาครูถึงบ้านเลย
อ๋อ พอดีว่าแม่ครัวฝากมาบอกครูจะซื้อกล้วยที่อยู่หลังโรงเรียนครับ
อ๋อได้ได้นะเดี๋ยวครูให้พวกเธอไปตัดแล้วไปให้แม่ครัวทำเลยนะครับ
ครับ
อ้าวกล้วยหายนี่
จริงด้วยกล้วยของโรงเรียนของพวกเราโดนตัดไปทำไงดี
ต้องรีบไปบอกครู
พวกนายมาจากไหนกัน
เรากำลังจะไปเอากล้วยมาแต่กล้วยหาย
ฉันรู้ว่าใครเอาไปนู่นไงนู่นไง โอ้ยพวกเรา หนี
จะเป็นมนุษย์จะอยู่คนเดียวไม่ได้ทีนี้ต้องสะอาดทั้งสองด้านสะอาดทั้งภายนอกและ ภายใน แสดงว่ามนุษย์นั้นเป็นสมบูรณ์เป็นสมบูรณ์แบบของเป็นความเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่สะอาดทั้งสองด้านนี้ อยู่ในสังคม เป็นสุขไหม ไม่มีความสุข ฉะนั้นต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายใน
ครูครับครูครับกล้วยที่ครูให้พวกผมนำไปตัดมีคนขโมยไปครับแต่มีคนเห็นครับ
พวกผมเห็นเต็มสองตาเลยครับว่าทั้งสี่คนนั้นเป็นคนเอาไปครับ
อ๋อเหรอแล้วพวกนั้นอยู่ไหนอ่ะไปไปไปตามสี่คนนั้นมาพาไปหาผอเลยค่ะ
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง เป็นไงบ้างลูกๆของผอทั้งนั้นเลย รู้ไหมว่าผอเรียกมาทำไม มีอะไรจะสารภาพไหมครับ ไปทำอะไรมาครับเมื่อวาน
ตัดกล้วยครับ ตัดกล้วย
ตัดกล้วยของโรงเรียน
ครับ
แล้วทำไมนักเรียนถึงทำ
ผมคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านที่สองของผมครับ
โอ้เยี่ยมถ้าเธอคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนของลูกๆแสดงว่าลูกๆนี้รักโรงเรียนมากพอชมชื่นชมนักเรียนตรงนี้ แต่ว่า กล้วยที่อยู่ไม่ใช่เฉพาะกล้วยหรอกสิ่งของทุกอย่างในโรงเรียนถือว่าเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของผอ.ไม่ใช่ของคุณครู ไม่ใช่ของลูกๆนักเรียนแต่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนเช่นกล้วย เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนลูกๆทุกคนต้องได้กิน แต่เมื่อนักเรียนตัดแล้วนักเรียนก็กินเฉพาะนักเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นการแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการนำผลประโยชน์ไปใช้ส่วนตน คนอื่นไม่ได้กินแต่นักเรียนได้กินแค่สี่คนนักเรียนตรงนี้ ทีนี้ ถามว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนี่มีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญมากไหมผมจะยกตัวอย่างให้นะ เช่นกล้วยเครือนี้ของโรงเรียนผอ.จะให้แม่ครัวมาซื้อกล้วยเครือนี้ไปทำเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้รับประทานและเงินจากอาหารกลางวันก็จะเข้าเป็นกองทุน กองทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนซึ่งลูกๆทั้งสี่คนเนี่ย ได้รับทุนจากโรงเรียนเอาเงินจากตรงนี้แหละไปให้นักเรียนแต่พอนักเรียนตัดกล้วยไปเนี่ยถามว่าโรงเรียนจะได้เงินไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
อ่าไม่ได้ทีนี้พอนักเรียนไม่ได้เงินแล้วผอจะเอาเงินจากไหนไปมอบทุนให้กับลูกๆตรงนี้อ่านั่นคือความสำคัญของ คำว่าส่วนรวมเห็นไหมว่าข้อส่วนรวมเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมาก ทีนี้เราจะเอา กล้วย ไปให้แม่ครัวได้หรือยังครับ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเอากล้วยไปให้แม่ครัวกันดีกว่านะเพื่อให้แม่ครัวได้ทำเป็นเมนูอาหารกลางวันให้กับนักเรียนและเงินก็จะได้เข้าสู่กองทุนการศึกษาของนักเรียนของลูกๆทุกคนนะอ่าไปเราเตรียมกล้วยกัน โอเค
เพราะเรา เราเติบโตมาด้วยกัน มาเนิ่นนาน จนเข้าใจ มีแค่เรา ในโลกนี้ที่กว้างใหญ่ ในหัวใจเราจึงผูกพัน รู้ว่าเธอ เธอยังมีสิ่งที่หวัง มีหนทาง ที่วาดไว้ แม้ว่ามันดูมืดมนและแสนไกล อย่าท้อใจอย่าหยุดฝัน
ถ้าเรามีใจที่สะอาดแล้ว
อยากให้เธอได้มั่นใจ
เราจะคิดแต่ทำในสิ่งที่ดีไม่คิดทำชั่ว ไม่คิดโกง ทุจริตไม่เอาของคนอื่น
เพื่อก้าวไป
เอาของส่วนรวมไปใช้ส่วนตัวครับ
ดังใจนั้น จะเป็นเหมือนแรงใจ ยามที่เธอต้องการ ให้เธอมีวันที่ความใฝ่ฝันเป็นจริง แม้สักวัน เธอจะไปไกลกว่านี้ เจอเรื่องราว อีกมากมาย แม้ว่าเธอ จะเติบโตและยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพี่ชายยังหวังดี